รักษาหลุมสิวน่ะ เราไม่จำเป็นต้องไปทำทุกอย่างตามที่หมอเขาขายเราหรอกค่ะ คือคลิปนี้เนี่ยดรีมอยากจะทำเพื่อที่จะบอกว่าจริงๆแล้วการรักษาหลุมสิวนะคะ มันไม่จำเป็นเลยที่เราจะต้องทำตามตำราแพทย์อะทุกขั้นตอนอะคืออย่างเช่น บทนี้พูดถึงเลเซอร์อะฉันก็ลองมาเลเซอร์ทุกรูปแบบเลย เออเลเซอร์ทั้งแบบ semi ablative wound ทั้งแบบ ablative wound นะคะ หรือเลเซอร์ไม่เกิดแผลนะคะ เออตระกูล pico อะไรเงี้ย เราลองมาทุกอย่างเลยอะโอเค มันไม่ work คนไข้บ่นพลิกหน้าถัดไปค่ะ อ๋อเขาบอกให้จิ้มกดค่ะ งั้นฉันก็จิ้มกดไปเลยค่ะ พอจิ้มกดปั๊บคนไข้ก็บอก เฮ้ย มันเป็นด่างขาว เฮ้ย หลุมมันกว้างขึ้น นู่นนี่นี่นั่น อ่ะ โอเค ไม่ชอบใช่ไหมพลิกบทกลับไปค่ะ อ๋อ เขาบอกว่าให้เราอะผ่าตัดค่ะ crop ไอเนื้อตรงนั้นตรงหลุมอะออกมาเลย แล้วก็เย็บใหม่ค่ะ เสร็จปั๊บคนไข้กลับมา เอ้าก็เป็นกลายเป็นหลุมหลุมสิวแบบรูปแบบใหม่นะคะ เป็นรูปโดนัทนูนๆบ้าง เดี๋ยวก็บุ๋มบ้างนูนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่คือตัวอย่างนะคะ จริงๆเราทำคลิปในช่องเกี่ยวกับเรื่องพวกเนี้ย เกี่ยวกับ complication นะคะ ภาวะแทรกซ้อนหรือ side effect ผลข้างเคียงอะไรอย่างเงี้ย ไปเยอะแล้วแต่ละหัตถการของเรื่องหลุมสิวนะคะ ลองไปหาฟังกันเองค่ะ ใน Acne Scar หนึ่งร้อยเอ็ด มีไม่เยอะร้อยกว่า อี พี เองค่ะ <laughs> ฟังไม่รู้สิบปีจะฟังหมดหรือเปล่านะคะ ทีเนี้ยสิ่งที่ดรีมพูดมาทั้งหมดนะคะ มันคือสัจธรรมค่ะ ของชาวหลุมสิวที่ต้องเผชิญนะคะ เราจะไปด่าหมอเขาได้ไหมคะ ว่าคุณหมอที่ขายเราทุกอย่างเลยอะขายทั้งเลเซอร์เลย ขายทั้งศัลยกรรมเอยตัดพังผืดแล้วด้วยเย็บหลุมแล้วด้วย เออเนี่ยเออก็ใช้พวก Biomed Tech หมอดีมาอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ถ้าถ้าฉีดเนี่ยทำไปแล้วทั้งหมดเนี่ยเออขายหมดแหลกเลยเนี่ยค่ะ เราจะไปด่าเขาได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันไม่ได้ผิด เนื่องจากอะไรคะ หลุมสิวมันเป็นสิ่งที่ไม่หายค่ะ <laughs> มันเป็นสิ่งที่ไม่หาย มนุษย์เรานะคะ ก็เลยชอบทดลองอะค่ะ มนุษย์เราชอบทดลองนะคะ คุณหมอเนี่ย การที่เป็นอาชีพแพทย์อะค่ะ ก็เป็นหนึ่งในนักวิทยาศาสตร์ถูกไหมคะ นักวิทยาศาสตร์มักจะต้องทำ experiment ตลอดเวลาถูกปะทดลองตลอดไง ก็ในเมื่อคนไข้บอกว่าไม่พึงพอใจผลลัพธ์ใน plan A เออ ฉันก็ต้องเปลี่ยนเป็น plan B สิ เออ plan B ก็ทำนู่นทำนี่ทำนั่น ศัลยกรรมไหมเย็บไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นแบบนี้ด้วย nature ของอาศัยอาชีพเรานะคะ ทีเนี้ยดรีมก็เลยจะบอกว่าคนที่ตั้งสติอะค่ะ ต้องเป็นตัวเราเนี่ยแหละเจ้าของร่างกายนะคะ คุณหมอเขามีหน้าที่นำเสนอค่ะเอ่อแนวทาง procedure นะคะ เทคนิคการรักษาหัตถการแพทย์ต่างๆ ที่เขาเรียนมาตามตำราแพทย์อะค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด เก้า สิบ ถึงบทที่ ยี่สิบเนี่ยค่ะกางมาให้เราดูเลยว่าเราจะเลือกทำอะไรอะค่ะ ตัวเราเนี่ยแหละค่ะ เป็นเจ้าของร่างกายเรามีสิทธิ์เลือกนะคะ และเราจะเลือกอะไรล่ะ เพราะว่าความรู้เราเป็นศูนย์เลยค่ะ ก็ถึงได้บอกไงว่าให้กลับไปฟัง Acne Scar หนึ่งศูนย์หนึ่ง ของหมอดรีมแค่ร้อยกว่า EP เองค่ะ ซึ่งตรงนี้แหละเราต้องศึกษาค่ะว่าอะไรบ้างนะคะที่เป็น pro and con ของหนึ่งหัตถการอย่างที่ดรีมยกตัวอย่างขึ้นมาอะเรื่องการเย็บหลุมอย่างเงี้ยนะคะ มันคือบทบทท้ายๆค่ะ บทท้ายๆของของเรื่องหลุมสิวนะคะ พลิกไปจนโหทำมาสารพัดแล้วไม่พอใจกันเย็บเลยแล้วกันค่ะ ตัดแล้วเย็บใหม่ แต่กลายเป็นว่า complication นะคะ หรือภาวะแทรกซ้อนก็คือว่ารูปแบบหลุมอะค่ะ มันไม่ได้หายเกลี้ยงไปเหมือนที่เราคิดว่ามันจะเหมือนเหมยตูเลยนะคะ เหมือนเอาแอปพลิเคชันลบเกลี้ยงเลยค่ะ มันกลายเป็นว่าเปลี่ยนจากหลุมรูปแบบหนึ่งไปเป็นหลุมอีกแบบหนึ่งต่างหากล่ะคะ อะไรอย่างเงี้ย คือซึ่งสิ่งเหล่านี้เราจะเป็นจะต้องศึกษาค่ะ ศึกษาเรื่อง pro and con pro and con ดรีมไม่ได้ blame คุณหมอที่เขาชวนเราทำนะคะว่า เฮ้ยเอ่อทำไมเขาไม่บอกล่ะว่าไอ้ที่จิ้มกดเนี่ย เออ จิ้มมาแล้วหลุมสิวมันมีโอกาสกว้างมากขึ้นนะ หรือหลุมสิวมันมีโอกาสเป็นแผลนูนนะ หรือหลุมสิวมันมีโอกาสเป็นด่างขาว หรือเป็นรอยดำนะทำไมเขาไม่บอกเรา คือบางทีอะการ service ของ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 คุณหมอเขาอะค่ะ มันมันมันไม่มีเวลามานั่งอธิบายเหมือนหมอดรีมไงเออ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เขาก็จะแบบรวบรัดตัดตอนเลยอย่างยิ่งยิ่งถ้าสมมติเป็นแบบคลินิกสไตล์แนวที่แบบว่าหน้าหมอยังไม่ได้เห็นเลย คือคุยแต่กับน้องเซลล์ เสร็จปั๊บ พอไปเข้าห้องปั๊บอะเอาปิดตาเลเซอร์แล้วหวัดดีหมอหมอไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้ายิ่งเป็นสไตล์แบบนั้นเนี่ย เราจะยิ่งไม่ได้รู้อะไรนะคะ เกี่ยวกับเรื่อง pro and con ของหัตถการที่เราทำเลยดรีมจึงบอกว่าคุณนั่นแหละค่ะ ก่อนที่จะไปซื้อคอร์สนะคะ คุณก็ต้องมาหาฟังอะไรอย่างเงี้ยแหละเหมือนที่หมอดรีมอธิบาย pro and con ไปนะคะ ว่าแต่ละหัตถการมันมีอะไรบ้าง มันไม่ได้แปลว่าหมอดรีมไป blame หัตถการนี้ไป blame microneedling ไป blame อะไรอย่างเงี้ยที่แบบเป็นเรื่องดราม่าของช่องแล้วก็จะมีคนที่เขาแบบว่าไม่ชอบใจหมอดรีมกับการที่ดรีมเอาด้าน con นะคะ ด้านข้อเสียของแต่ละหัตถการเอามาพูดนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าเขาขายเครื่องเลเซอร์อันนั้นหรือเปล่า หรือว่าเขาเออเป็นแม่ค้าขายกดอะไรเงี้ย เออดรีมไม่รู้ไง แต่คือเขาก็ไม่ชอบดรีมอะค่ะ คือมันไม่ใช่สิ่งที่ดรีมทำออกไปเนี่ย เพื่อต้องการให้เราอะค่ะได้เรียนรู้ค่ะทางเลือก มันเป็นจริยธรรมแพทย์อย่างหนึ่งนะคะ ที่ว่าคนไข้ต้องมีสิทธิ์เลือกค่ะ ต้องมีสิทธิ์รู้ว่าอะไรคือ pro อะไรคือ con เพราะเขาคือเจ้าของร่างกายไง เขาต้องได้รู้ค่ะ ก่อนที่เขาจะตัดสินใจทำนะ เพราะว่าอะอย่างเช่นที่เราพูดไปอีกแล้ว การศัลยกรรมหลุมสิวที่แบบการตัด crop ไปแล้วก็เย็บใหม่นะคะ ถ้าคุณได้แผลรูปแบบใหม่มาเป็นอย่างเงี้ย เป็นแผลนูนหงิกบ้าง บุ๋มบ้าง นูนบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขอบอกเลยค่ะว่ามัน disfigure ไปแล้วนะคะ ก็คือมันเปลี่ยนรูปทรงไปแล้วนะคะ เนื้อเยื่อเปลี่ยนไปแล้วค่ะ มันกลับไปเป็นเหมือนเดิมไม่ได้นะคะ ซึ่งหลายๆคนก็มาร้องไห้ร้องห่มกับดรีมบอกว่าหลุมก่อนตัดอะมันยังดูดีกว่าอันนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยมันเป็นเหตุผลจากการที่ว่าเราไม่ได้เข้าใจไงว่า เราเราจะทำอะไรอะ่ะ เราก็คือใครเขาชวนอะไรเราก็ทำหมดเลยอะ่ะนะคะ ดังนั้นเราต้องศึกษาค่ะ และสิ่งที่ดรีมพูดไปต้นคลิปว่ามันไม่จำเป็นเลยนะคะ การรักษาหลุมสิวมันไม่จำเป็นเลยที่เราจะต้องทำหมดทุกบทเลยอะ่ะ เออทั้งจิ้มกดเอยอะไรเอยทำมันทุกอย่างค่ะ เพราะว่าในแต่ละหัตถการมันมีข้อดีข้อด้อยไม่เหมือนกันไง มันเป็นสิ่งที่ invention เข้าใจคำว่า invention ไหมคือการสร้างประดิษฐ์ของมนุษย์นะคะ มนุษย์เราประดิษฐ์มาอะ เราตั้งแต่ยุคกรดนะอะเอากรดมาจิ้มดูสิอ๋อมันรักษาได้เนาะเออแล้วมนุษย์ก็จิ้มมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นล้านล้านล้านคนแล้วเลยรู้มาได้อ๋อเอาจิ้มไปจิ้มมา มันเป็นการทำลายผิวหนัง มันเป็นทำลายเนื้อเยื่อที่มันไม่เฉพาะเจาะจงนี่หว่า ควบคุมก็ไม่ได้ ดังนั้นแล้วมันก็มีความเสี่ยงต่อการไอหน้าไหม้หรือกลุ่มหลุมกว่าอะไรมากขึ้น มนุษย์ก็ invent ต่อค่ะ เข็มไงเออเอามากิ้ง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 อะไรอย่างเงี้ยเออมันควบคุมได้นะ ควบคุมได้จากการ manual จากมือเราเนี่ยแหละ ได้มากกว่ากรดแล้วที่มันไหลชอนไชไป แต่พอมาปะเอ้าก็เจออีกมามันมี pigmentation นะ เออ มันก็ มันก็ได้แผลที่มันสเปะสปะกลายเป็นรอยข่วนแมวกลายเป็นผิวขึ้นมาไม่ไม่สวยอีกอะคิดต่ออีกค่ะ เอ้ามาเป็นเลเซอร์ไหมเออเลเซอร์คราวนี้พลังงานมันมีความ precision แม่นยำมากกว่าเกิดแผลได้แบบ โอ๊ย มันเยอะค่ะ เห็นไหมมันคือ history ของการ invention ของมนุษย์นะคะ ของการสร้างนวัตกรรมต่างๆ นานามา ดังนั้นแล้วค่ะ หนังสือแพทย์หนึ่งเล่มอ่ะเขาก็จะไล่เรียง history มาให้หมออ่านถูกปะตั้งแต่แบบสมัยกรดมาเลยอ่ะ คือรวบรวมมาทั้งหมดเป็นตำราค่ะ ซึ่งที่ดิมบอกไงว่าเราไม่จำเป็น ไม่จำเป็นที่จะต้องไล่ history ทั้งหมด แล้วเอามาใช้กับหนังหน้าเรานะคะ เรา ศึกษาว่าอะไรที่ pro อะไรที่ con อะไรที่มันเหมาะกับเรามากที่สุด แล้วเราก็หยิบอันนั้นมาทำค่ะ เราไม่ได้จำเป็นว่าเราจะต้องไปลงเอยกับการ จิ้มกรดถูกปะทั้งๆที่โอเคเรารู้แหละว่าจิ้มกรดอ่ะมันรักษา ice pick scar ได้ แต่ถ้าเราคิดแล้วอะประมวลผลแล้วแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่อยากเสี่ยงอะเราไม่อยากเสี่ยงกับ complication ที่หนังสือเขาเขาบอกเรามา เราก็ไม่ต้องเลือกไง เออ มันไม่จำเป็นไง <laughs> นะคะ อันเนี้ยคุณเป็นคนตัดสินใจค่ะ ตัดสินใจด้วยตัวคุณเองเลย หมอดรีมก็มาบอกไม่ได้ว่าต้องทำอย่างนั้นไม่ทำอย่างนี้ไอ้นู่นอย่างนี้อันนี้อย่างนั้นนะคะ บอกไม่ได้ คุณน่ะต้องใช้สมองของตัวเองวิเคราะห์ค่ะว่า เออ หมอดรีมพูดมาแบบนี้เออมันจริงปะเฮ้ยเออไปไปไปลองค้นหาเอง เออก็จริงนะ จริงแล้วรู้สึกว่า สองจิตสองใจ เออจะเสี่ยงดีไม่เสี่ยงดีอะอะแต่ถ้าก็ฉันอยากรักษา ice pick ได้อะเออมันมันต้องกดอะฉันฉันจิ้มอะจิ้มก็จิ้ม เอาเป็นเอา ตายเป็นตายวะ ถ้ามันแผลมันกว้างมากกว่าขึ้น ไม่เป็นไร เดี๋ยวให้หมอดีมาทำ scar revision ใหม่ เออนะคะไอ้อย่างเงี้ยเป็นต้น ถูกปะเออ มันก็คือแบบนี้แหละค่ะ ดังนั้นคุณอย่าเป๋นะ ว่าคนที่เขาแบบว่าทำทุกอย่างตามหนังสือบอกอะ่ะ จะเป็นคนที่ชนะเลิศในในในเวทีของหลุมสิวอะมันไม่ใช่นะคะ เพราะว่าในแต่ละ invention ในแต่ละนวัตกรรมที่มนุษย์สร้างขึ้นมาน่ะ มันมี pitfall อยู่ แต่ซึ่ง pitfall อะ ต้องไปหากันเอาเอง เพราะบางทีอ่ะเขาอยากจะขายหัตถการขายคอร์สเราเขาไม่บอก pitfall เรา แล้วทำยังไงล่ะ ก็ฟัง Acne Scar หนึ่งศูนย์หนึ่ง ของหมอดรีมไหมคะ แค่ร้อยกว่า อี พี เอง